สวัสดีและสบายดีเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับแม่น้องไม้อีกคือเก่าพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไส เฮ็ดงานคือเก่า อยู่กับน้องไม้ อยู่กับน้องไม้นี่ก็ตั้งแต่เช้าจนค่ำ ยังบ่ทันได้นอนอยู่พี่น้องเอ๋ย ตั้งแต่เช้าอะ ตั้งแต่เช้าๆ น้องไม้ก็บ่ทันได้นอน แม่น้องไม้ก็เฮ็ดงานหยิบผ้าเนาะ อันนี้มื้อนี้ก็แม่น้องไม้อันหยิบปลอกแขน ปลอกแขนใส่แบบกันแดดจังซี้นะทุกคน ใส่กันแดด ใส่เกี่ยวข้าวก็ได้ ใส่แบบไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังก็ได้เนาะ น้องไม้ น้องไม้มาสวัสดี FC สิ สวัสดีจ้า เอาจ้ะ จ้ะ สวัสดีค่ะ ไหนสวัสดีค่ะทำยังไงคะ สวัสดีค่ะทำยังไงคะ อันแม่น้องไม้กะอันเลี้ยงลูกไปนำเนาะ แล้วก็เฮ็ดงานไปนำพี่น้องเอ้ย ม่วนกุ๊บ บ่เงียบบ่เหงาพี่น้องเอ้ย เอาบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องไม้จะไปดูการ์ตูนน้องไม้แล้วเนาะ น้องไม้ดูการ์ตูนน้อง ให้แม่แม่ทำงานใช่ไหมคะ เอาน้องไม้ทำงาน น้องไม้อัน อ่ะ ไปเอาสิงโตมาสู่ดูสิ สิงโตอยู่ไหนคะ เป็นน้ำมูกกัน เพิ่นบ่สบายเนาะพี่น้อง จังซี่ล่ะแม่น้องไม้ก็ได้ อ่ะ นั่งดีๆ ค่ะ ปลอกแขนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อันเฒ่าแก่เพิ่นเอามาให้ แม่น้องไม้ก็เฮ็ด แม่น้องไม้น่ะเฮ็ดซุอย่าง บ่ว่าจะเป็นปลอกแขน เฮ็ดเอี้ยมจังซี่ ก็เฮ็ดได้เบิดแม่น้องไม้น่ะ เฮ็ดเสื้อแม่น้องไม้ก็เฮ็ด ขอให้แต่มีตัวอย่างเนาะพี่น้องเนาะ แบบนี้ล่ะ แล้วก็ให้ส่งให้เฒ่าแก่เพิ่นเนาะ จังซี่แล้วก็เบิ่งน้องไม้ไปนำ เฮ็ดงานไปนำ ซี่แหละเนาะ การเลี้ยงลูกเพื่อสิใหญ่พี่น้องเอ้ย แม่น้องโชคเพิ่นก็ไปเลี้ยงไก่อยู่อันจันทบุรี เอาบ๊ายบาย บ๊ายบาย FC ดู บ๊ายบาย เอาไปใส่เกี่ยวหญ้าก็ได้ ใส่เฮ็ดงาน ใส่เฮ็ดงานทุกชนิดพี่น้องเอ้ย ปลอกแขนนี่เป็นผ้ายืดแบบไอ้นี่ ดึงยางใส่ ยุ่มใส่ตรงนี้ ตรงนี้เขาก็สิใส่ปลอกแขนเนาะ วิธีหยิบอันปลอกแขนแบบใส่อยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดได้เด้ ผู้ใดเฮ็ดเป็นกันเนาะ เอาไปเฮ็ดแบบใส่แบบพวกผู้ใดที่มีเสื้อผงเสื้อผ้าแบบที่บ่ได้ใส่แล้ว มันเป็นผ้ายืดก็เอามาเฮ็ดปลอกแขนแบบนี้ก็ได้เด้ทุกคนเนาะ ใช่ไหมคะ จ้ะ จ้ะ น้องไม้ยังเว้าบ่ทันได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องไม้สิไปเบิ่งอัน แม่น้องไม้หั้นนึ่งข้าวไว้แล้วก็มาเฮ็ดงาน ก็ตอนนี้ก็ใกล้เวลาสิเที่ยงแล้วเนาะ ใกล้เวลาสิเที่ยง พ่อน้องไม้สิเลิกงานมาแล้ว พ่อน้องไม้เพิ่นเฮ็ดงานบริษัทพี่น้องเอ้ย เพิ่นเข้าเป็นเวลา แต่แม่น้องไม้นั่นเฮ็ดงานอยู่ในบ้านในห้องจั่งซี้นะ แล้วก็อันเย็บผ้าไปนำ เลี้ยงลูกไปนำจั่งซี้นะ บ่าวเบียร์บ่อยู่ก็ โอ้ย งานหลายดีพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ งานกองอุลุเอเดอยู่ บ่าวเบียร์เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นอยู่นำยาย เนื่องจากยายบ่มีผู้อยู่นำ ก็เลยให้อันบ่าวเบียร์เพิ่นอยู่ อันเฒ่าแก่เพิ่นก็ถามอยู่เด้พี่น้องว่า เออ บ่าวเบียร์คือบ่มา ว่าซั่น บ่าวเบียร์กำลังเฮ็ดงานเก่ง จั่งใดจั่งบ่มา โอ้ย แม่น้องไม้ก็เลยบอกว่า อันบ่าวเบียร์น่ะให้เพิ่นอยู่กับอันยายพี่น้องเอ้ย ก็คือว่านั่นแหละเนาะ เพราะว่าตาเพิ่นบ่อยู่นำแม่น้องไม้แล้ว ก็คือเว้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย แม่น้องไม้ก็ได้ ก็บ่ได้อยากมาหรอก อันเฮ็ดจั่งใดแนวเฮาก็ต้องหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ เงินคำกำแก้วได้มาก็แบ่งส่งไปให้ยายเพิ่นแหน่จั่งซี้นะ เพราะว่าคันเฮาอยู่บ้านเฮาก็จักสิฮ้องสิหาอิหยัง ขนาดอันพ่อน้องโชคกับแม่น้องโชคก็ยังได้อันพากันมาเลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ย เว้าพื้นก็ได้เนาะ ก็เป็นตาหลุตนอันเขาคือว่าล่ะ จักสิหลุตนเขาหรือสิหลุตนแม่น้องไม้เองพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ตินี่ อันน้องไม้น่ะเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยฮะ เพิ่นนั่งเล่นหั้นกับเบิ่งการ์ตูนเด้พี่น้อง จั่งอยู่เด้ แต่ก็อยู่บ่ได้โดนดอก เทื่อละ 10 นาที เทื่อละ 5 นาทีพี่น้องเอ้ย แม่น้องไม้หั้นยากหลาย เพราะว่าอันมานี่นะก็บ่ได้อยากมาดอกพี่น้อง เพราะว่าคิดฮอดยายเพิ่น เพิ่นก็อยู่ผู้เดียว ตาหั้นบ่อยู่แล้วหั้นนะ แม่น้องไม้ก็ตัดสินใจว่า เออ ให้บ่าวเบียร์เพิ่นนั่นอยู่นำยาย เพราะว่าบ่าวเบียร์น่ะเพิ่นอันนึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดกับคงกับข้าวให้ยายกินได้ แม่น้องไม้ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เวลาแม่น้องไม้เงินออกเงินหยังก็พอได้ส่งให้เพิ่นหั้นนะ คันเฮาอยู่นำกันก็จักสิกินอิหยังอยู่จั่งใดพี่น้องเอ้ย หนี้สินก็มีกันทุกคนเนาะ พ่อน้องโชคแม่น้องโชคเพิ่นก็ไปหาเงินหาคำคือกัน หลายคนก็ บางคนบ่เข้าใจเฮาก็สิ แล้วแต่หลายๆ คนที่สิแนมในมุมมองแตกต่างกันไป บางคนก็เข้าใจ บางคนก็บ่เข้าใจ อันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่าความจำเป็นของแต่ละคนน่ะ มันบ่คือกันพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่คิดฮอดพ่อแม่ตัวเองเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะ แม่น้องไม้คนหนึ่งแหละก็คิดฮอดหลายหลาย แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ย้อนเฮามันบ่มีนี่แหละพี่น้องเอ้ย จั่งได้จากบ้านเมืองอันตัวเองมาเมืองเพิ่นเนาะ แต่ก็สู้ๆ กันไปนั่นแหละเนาะ ก็บอกน้องๆ ว่าสู้ๆ กันไป หลายๆ คนก็ เขาก็ยังพบเจอปัญหา บางคนนี่หนักกว่าเฮาก็มีเด้พี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้เนาะ อันนี้ก็หยิบปลอกแขนยืด อะไรคะ อะไรคะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องไม้ก็ขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกับแม่น้องไม้ใหม่พี่น้องเอ้ย ก่อนไปแม่น้องไม้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมแม่น้องไม้แหน่เด้อจ้า ฝากกดติดตามกดแชร์แม่น้องไม้แหน่เด้อจ้า คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องไม้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ